นี่คือคลิป ที่สองฮะ ต่อจาก คลิปที่แล้วซึ่งเป็น เรื่องของการ เปิดตัว นะฮะ หลังวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสี่ ซึ่ง จะเป็น วันแรกหรือก้าวแรก ของยุคสกาววิไล จะได้เริ่มต้นขึ้น นะฮะ คลิปนั้นก็ได้พูดอธิบายไปแล้วนะครับ และในคลิปนั้นก็บอกไว้ว่าท่านจะได้ดู สิบปฏิวัติ นะฮะที่ประเทศไทยจะต้อง ทำการ ปฏิวัติประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ถามว่าสิบปฏิวัติมีอะไรก็อยู่ในมือผมแล้วนะฮะอยู่ใน อันนี้ไปเดี๋ยวจะ อธิบายกันตรง บันไดนะฮะมีบันไดอยู่สี่ขั้น นะฮะ ของหอพุทธมิ่ง มงคลธรรม ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะฮะ ก็มุมสงบ ตรงนี้มี เราก็จะไป ที่บันไดสี่ขั้นซึ่งเรา ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะฮะซึ่งมีสี่ แพลตฟอร์มนั่นเอง นะ แล้วจึงจะขึ้นไป ลำดับที่ห้าก็เป็น เป็นยกระดับ ยกระดับไปอีกชั้นหนึ่งละ นะ แต่เราอยู่ชั้นล่างเนี่ยอย่างที่เราเดินอยู่เนี่ยถือระดับชั้นล่างนะ ก็เหมือนประเทศไทยอ่ะ อยู่ระดับล่างอยู่ นะ เราเป็นระดับ ชาติด้อยพัฒนานั่นเองเพราะว่า อืม เพราะว่าไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเป็นประเทศเผด็จการเขาเรียกประเทศด้อยพัฒนา การจัดลำดับชาติก็ไม่ได้จัดลำดับที่ความเจริญนะไม่ได้จัดที่เศรษฐกิจนะฮะ เขาจัดที่ อำนาจผู้ปกครอง ว่าเป็นประเทศ ด้อยพัฒนากำลังพัฒนา หรือพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจัดที่ อำนาจผู้ปกครอง ถ้ายังเป็นเผด็จการอยู่เขาเรียกประเทศด้อยพัฒนา แต่ถ้าไม่มีเผด็จการแล้วเขาเรียกประเทศกำลังพัฒนานั่นคือเป็นประชาธิปไตยและกำลังกำลัง กำลังเริ่มต้น หลุดพ้นออกไปจากเผด็จการแล้วมาเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาเรียกประเทศกำลังพัฒนา แล้วมันกำลังไงกำลังเริ่มต้น กำลังจะเติบโตไปเป็นชาติพัฒนาแล้ว ซึ่งประเทศที่ เป็นประชาธิปไตยแล้วแล้วสามารถ สร้างระบบเศรษฐกิจแข็งแกร่งขึ้น นั่นแหละเขาจึงเรียกชาติพัฒนาแล้ว ก็ได้แก่อังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสญี่ปุ่นอะไรเหล่านี้ ประเทศกำลังพัฒนาคือประเทศใดก็ได้ก็ได้ก็ได้ที่หลุดพ้นจาก มีเผด็จการ ท่านได้ฐานะเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่คนไทยเขาจะผิดเพราะไม่รู้หลักวิชาที่ถูกไง ไปดูที่วัตถุสิ่งก่อสร้าง ไปดูความเจริญอย่างเงี้ยไปดูความทันสมัยเงี้ย อันนี้ดูผิดนะฮะขอแจ้งให้ทราบทั้งประเทศกัน จะได้แยกถูกแยกผิดเป็นเขาไม่ได้จัดประเทศที่ความเจริญความทันสมัย หรือเศรษฐกิจไม่ได้จัดตรงนั้นนะครับ จะจัดเศรษฐกิจก็ต่อเมื่อคุณเป็นประชาธิปไตยแล้วแล้วคุณเป็นประเทศประชาธิปไตยที่มีเศรษฐกิจดีอันนั้นจึงเป็นประเทศ พัฒนาแล้ว แต่ถ้าคุณยังอยู่ในเผด็จการยังมีเผด็จการยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาเรียกประเทศด้อยพัฒนา ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ ต่อให้ท่านเจริญยังไงแล้วแต่นะ เจริญยังไงก็แล้วแต่นะทันสมัยยังไงก็แล้วแต่ นะ แล้วถ้าคุณยังมีเผด็จการอยู่เนี่ย นะครับและเผด็จการเนี่ย มันทำให้ประเทศที่เจริญกลายเป็นประเทศ จนไปได้เลย ประเทศที่เจริญก็จนไปได้เลยนะฮะ ง่ายๆอาร์เจนตินา นะประเทศสวยงามนะ นะ แล้วไง ก็เขาเป็นประเทศด้อยพัฒนาไงเพราะมีเผด็จการอยู่ไง ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองมันก็จะหมดอับแสงลง เอาใกล้ๆก็ได้อยู่เวเนซุเอลาประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย เพราะมีเผด็จการ เผด็จการก็มีสองแบบถ้าเจอเผด็จการไม่ดีก็แย่เผด็จการดีก็ ก็ดีนะ โอกาสเจอเปอร์เซ็นต์โอกาสเจอน้อย ดังนั้นประเทศไทยนี่อยู่ระดับล่างอยู่เนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ย เราจะยกระดับนี่เนี่ยขึ้นบันไดเนี่ย นะ ไปสี่ขั้น โดยมีสี่แพลตฟอร์ม ของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะสี่แพลตฟอร์มนั้น ก็คงจะทราบ อีกไม่นานเนี่ยนะว่ามันคืออะไร แต่พอขึ้นไประดับที่ห้าก็ สำเร็จแล้วจึงไประดับที่ห้านะ ก็เรียกว่า ยกระดับนั่นเองจากระดับล่างไปสู่ระดับบน ก็เข้าสู่เขตของ หอ ฮะพุทธมิ่งมงคลธรรมนะครับก็คือ เป็นแหล่งความรู้ นะครับ ใช้หลักใช้ศาสตร์พุทธเพราะนั้นเราจะเป็นรัฐพุทธสร้างรัฐพุทธขึ้นมานั่นเอง นะ แล้วเราก็ใช้สูตรเศรษฐีพุทธเพื่อสร้างเศรษฐกิจ ใหม่ด้วย อ่า เอาละเรามาดูกันว่าในสิบนี้มีอะไรก็เชิญครับ มาที่ล่มๆหน่อย นะครับ ก็ คงต้องเปลี่ยนหน้าจอนะฮะ ต้องเปลี่ยนหน้าจออีกแล้วเพราะว่า <laughs> ผมจะส่องนี้แล้วมันจะไม่เห็น ก็ต้องเปลี่ยนหน้าจอกันเพราะถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้มันต้องปิดเครื่องแล้ว ก็ต้องไปอีกคลิปหนึ่ง คลิปต่อไปอีกทีนะฮะ เอาละ